ทุกคนคะ แอดมีเรื่องมาเมาให้อินฟินกันอีกแล้วนะ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะ Taz Skylar นักแสดงและนักเขียนบทชาวอังกฤษสเปนกำลังติดตาม IG ของน้องลิซ่าแล้วค่ะ ใครที่อาจจะยังไม่รู้จัก แอดขอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า Taz ไม่ธรรมดาเลยนะ เขาแจ้งเกิดจากการเขียนบทละครเวทีนอกเวสต์เอนด์ที่ชื่อว่า Warheads ซึ่งก็ได้รับคำชมมากมาย จากนั้นก็ไม่หยุดแค่นั้นค่ะ เขายังเขียนบทและแสดงนำใน Gas Up ของ Amazon Prime อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นทั้งนักเขียนและนักแสดงที่ครบเครื่องจริง ๆ แต่ที่ทำให้เขาดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลก ก็คือการรับบทซันจิในซีรีส์ One Piece ของ Netflix ซึ่งบอกเลยว่าเป็นบทที่แฟน ๆ จับตามองสุด ๆ เพราะซันจิเป็นคาแรคเตอร์ขวัญใจของใครหลายคน ทีนี้พอเราเห็นว่าเขามากดติดตามน้องลิซ่า มันก็ทำให้แฟน ๆ ตั้งคำถามกันสิคะว่า เอ๊ะ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรในอนาคตหรือเปล่า หรือจริง ๆ แล้วแค่ชื่นชมในผลงานและเสน่ห์ของน้องลิซ่าเหมือนกับคนทั้งโลก แอดมองว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลไหนนะ การที่ศิลปิน นักแสดง หรือคนในวงการบันเทิงระดับสากลมาสนใจและติดตามลิซ่า มันก็ยิ่งตอกย้ำว่าน้องคือ global star ตัวจริงค่ะ แบบไม่ใช่แค่ในวงการเคป๊อปแล้ว แต่ข้ามไปถึงสายหนังสายซีรีส์ระดับโลกเลยทีเดียว บอกเลยนะคะว่าการเชื่อมโยงกันของวงการบันเทิงโลกแบบนี้ มันชวนให้น่าลุ้นมากๆ ว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นลิซ่ามีโปรเจกต์ร่วมกับฝั่งซีรีส์หรือหนังบ้างก็เป็นได้ และแอดมีเรื่องน่ารักน่ารักจากปารีสมาฝากกันอีกแล้วค่ะ
ล่าสุด IG ของร้านหนังสือสุดคลาสสิก Smith and Son Paris ได้โพสต์โปรโมทหน้าร้าน ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยนิตยสารแฟชั่นฉบับใหม่ๆ วางโชว์เรียงรายอยู่ตรงกระจก
แต่ที่ทำให้แอดร้องว้าวเลยก็คือ เขาเอาปก AnOther ที่น้องลิซ่าของเราขึ้นปกมาตกแต่งไว้ด้วยจ้า โอ้โห บอกเลยว่าปารีสตอนนี้กลายเป็นเมืองที่มีลิซ่าอยู่ทุกมุมจริง ๆ ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่งานแฟชั่นวีคก็มีน้องลิซ่าเต็มหน้าสื่อ ตอนนี้เดินผ่านหน้าร้านหนังสือก็เห็นลิซ่า สมกับเป็น global muse ตัวจริงของวงการแฟชั่นเลยนะคะ คือถ้าใครเคยไป Smith and Son จะรู้เลยว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านหนังสือธรรมดา แต่เป็นร้านที่มีสไตล์มาก ๆ ชอบตกแต่งหน้าร้านให้ดูมีชีวิตชีวา และทุกครั้งที่มีนิตยสารแฟชั่นใหม่ ๆ เข้ามา เขาจะเลือกเอาปกเด่น ๆ ที่สะดุดตามาโชว์หน้าร้าน เพื่อให้คนเดินผ่านต้องหยุดดู ซึ่งแน่นอนว่าปกที่มีน้องลิซ่าก็ต้องอยู่แถวหน้าแน่ๆ เพราะความสวย ความคูล และพลังของน้องมันดึงดูดสายตาจริงๆ แอดมองว่านี่ไม่ใช่แค่การตกแต่งร้านเฉยๆนะ แต่เป็นอีกหนึ่งหลักฐานความปังที่สะท้อนว่าน้องลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ไอดอลเคป๊อปแต่คือแฟชั่นไอคอนที่สื่อและร้านดังในเมืองแฟชั่นอย่างปารีสเอง ยังต้องยกให้น้องเป็นผู้นำ และที่แอดยิ่งปลื้มคือ มันแสดงให้เห็นว่านิตยสาร AnOther ที่มีน้องลิซ่าขึ้นปกนั้น ยังคงได้รับความนิยมต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่แฟนๆที่แห่ซื้อ
แต่ร้านเองยังเลือกเอามาโชว์หน้าร้านเพื่อดึงลูกค้าอีกด้วย
บอกเลยว่าบอสลิซ่าของเรานี่ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ มาต่อกันด้วยความภูมิใจของเหล่าแฟนๆ กันค่ะ คือว่าเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าดังสนั่นกลางสนามเทนนิสระดับโลกเลยนะคะ แอดจะบอกเลยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะ ที่เพลงของศิลปินคนหนึ่งจะถูกเปิดในช่วงพักครึ่งของงานใหญ่ระดับ Rolex เซี่ยงไฮ้ Masters 2025 เพราะนี่คือหนึ่งในทัวร์นาเมนต์เทนนิสที่หรูหราและมีคนดูทั่วโลกมากที่สุด งานนี้มีทั้งนักกีฬาระดับโลก แฟนๆ ชั้นดี และสปอนเซอร์เบอร์ใหญ่ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเพลงไหนได้เปิดกลางงานนี้ ถือว่าผ่านด่านระดับพรีเมียมที่สุดแล้ว แอดว่ามันสะท้อนความโกอินเตอร์ของลิซ่าได้สุดๆ เพลง Rockstar ที่มีกลิ่นอายความมั่นใจ ทะเยอทะยาน และความเท่แบบไม่ต้องพยายาม มันเข้ากับบรรยากาศของเกมกีฬาที่ต้องการพลังและความเฉียบคมมากๆเลยนะคะ เหมือนเสียงของน้องลิซ่ามาปลุกอารมณ์คนดูกลางสนาม ให้กลับมามีไฟอีกครั้งหลังพักครึ่ง ที่น่าสนใจคือ งานนี้จัดที่เซี่ยงไฮ้ด้วยนะ จีนเองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ฐานแฟนคลับของน้องลิซ่าแน่นมาก การได้ยินเพลงของน้องถูกเปิดในงานใหญ่ระดับนี้ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยว่าลิซ่าคือซูเปอร์สตาร์เอเชียระดับโลกที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เป็นศิลปินเกาหลีหรือไทย แต่คือศิลปินระดับ global ที่เพลงของน้องอยู่ได้ทุกเวที ทุกอีเวนต์ แอดขอพูดตรงๆเลยว่า มันไม่ใช่แค่การเปิดเพลงนะ มันคือการยอมรับในอิทธิพลของน้องลิซ่าจริงๆ เหมือนโลกทั้งใบกำลังบอกว่า Rockstar ไม่ได้อยู่แค่ใน MV แต่เสียงของน้องมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังโลกไปแล้ว